นะครับ การรับประทานอาหารที่ดีกับสุขภาพ อาจจะเพิ่มชาสมุนไพร เม็ดสาหร่าย นะครับ กิน brewer's yeast ซึ่งมี B complex และแร่ธาตุเกสรผึ้ง การเสริม กินอาหารเสริมเอนไซม์เสริมวิตามินและแร่ธาตุ อันนี้เป็นเพิ่มขึ้นมา อาหารที่ดีรับประทานอาหารที่ดีกับสุขภาพอันที่ 4 ก็คือ อันนี้พูดถึง อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงแล้วนะครับพวกผลิตภัณฑ์นมทั้งหลายควรหลีกเลี่ยง ชาถ้าจะดื่มชาไม่ควรเกิน 1-2 ถ้วยต่อวัน นะครับ ควรหลีกเลี่ยงกาแฟขนมของหวานบุหรี่แอลกอฮอล์ช็อกโกแลต น้ำมันไขมันและน้ำมันที่ทอด ไก่ทอดคือพวกน้ำมันที่ใช้แล้วครับ ก็ควรระวัง ควรหลีกเลี่ยง เกลือแกงที่มีแต่โซเดียมคลอไรด์ ไม่เหมาะควรจะใช้เกลือ ทะเลที่มีแร่ธาตุต่างๆผสมอยู่เยอะแยะ วิธี รับประทานอาหารทำยังไง หยุดการกินและการดื่มก่อนนอน 4-5 ชั่วโมงคือ ก่อนนอน 4-5 ชั่วโมงเลิกกิน เคี้ยวคำละ 30-50 ครั้ง อย่ากินอาหารระหว่างมื้อยกเว้นผลไม้สด ถ้าหิวจนนอนไม่หลับ บางคนทำอย่างนี้หิวจนนอนไม่หลับก็สามารถกินผลไม้สด ซึ่งอาจจะกินก่อนนอนสัก1 ชั่วโมง เพราะว่าผลไม้มันย่อยสลายง่ายและย่อยได้เร็ว ไม่แน่นท้องเวลานอน กินผลไม้และน้ำ ดื่มผลไม้ 30-60 นาทีก่อนอาหาร คือกินดื่มน้ำผลไม้ หรือกินผลไม้ก่อน อาหารสัก 30-60 นาที กินข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต กินอาหารสดที่นึ่งไม่ร้อนจัด เพราะอาหารร้อนกว่า 118 องศามันจะทำลายเอนไซม์ที่มีอยู่ในอาหารนะครับ ไม่กินอาหารที่ถูกออกซิไดซ์แล้วเช่น แอปเปิลที่ปอกนานๆจนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ควรรับประทานอาหารหมักดองบ้างเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีพวกแลคโตบาซิลลัสนั่นเอง แล้วก็ต้อง รับประทานอาหารแต่พอควรอย่ากินจนล้นนะครับ การรับประทานอาหารที่ดีกับสุขภาพก็ดื่มน้ำ ที่มีคุณภาพดีกับสุขภาพ ทีนี้เราต้องบอกว่าดื่มน้ำดีเช่นน้ำแร่ น้ำ หายากที่มีแคลเซียมและแมกนีเซียมอยู่ผสมกัน เพราะว่าพวกแคลเซียมแมกนีเซียมนี่จะช่วยทำให้ร่างกายมีความเป็นกรดด่างที่เหมาะสม ผู้ใหญ่ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-10 แก้ว ก็ทำอย่างนี้ครับ ดื่มน้ำอุ่น 1-3 แก้วตอนตื่นนอนตอนเช้า ดื่ม 2-3 แก้ว 1 ชั่วโมงก่อนอาหาร ที่จะกินอาหารแต่ละมื้อ สิ่งที่ควรปฏิบัติดร.ชินยาบอกว่าต้องออกกำลังกายอย่างปานกลาง เดินสัก 2.5 ไมล์ว่ายน้ำเทนนิส กอล์ฟการเสริมสร้างกล้ามเนื้อโยคะกังฟู ไทเก๊กและแอโรบิกอันนี้คือการ ออกกำลังกายแบบสายกลางนะครับ อันที่สองพักผ่อนให้พอ นอนตั้งแต่ 4 ทุ่ม ทุกคืนและหลับให้ได้ 6-8 ชั่วโมงต่อเนื่อง ไม่กินหรือดื่ม 4-5 ชั่วโมงก่อนนอน แต่ถ้าหิวสามารถ ดื่มน้ำผลไม้ สามารถ กินผลไม้ชิ้นเล็กๆ 1 ชั่วโมงก่อนอาหาร เพราะว่าอาหารพวกผลไม้จะย่อยได้เร็วจะไม่แน่นท้อง ใช้เวลางีบสั้นๆ 30 นาทีหลังอาหารกลางวัน ทีนี้สิ่งที่ควรปฏิบัติดร.ชินยาแนะนำไว้ว่าการหายใจและการทำสมาธิเป็นเรื่องสำคัญนะครับ สมาธิปฏิบัติคิดเชิงบวก หัดหายใจด้วยท้อง 3-4 ครั้งต่อชั่วโมง หายใจออกควรยาวเป็น2 เท่าของการหายใจเข้า ที่เป็นเช่นนี้สิ่งสำคัญมากคือการหายใจลึก จะช่วยร่างกายขจัดสารพิษและอนุมูลอิสระ สวมเสื้อผ้าที่หลวม ไม่ขัดขวางการหายใจ ฟังร่างกาย ของคุณจะเป็นผลดีกับตัวเอง นะ ทีนี้ สุขสันต์กับความรักสุขสันต์กับความรักก็เป็น เหตุเพิ่มปัจจัยให้แก่ร่างกาย ใช้ทุกวันสำหรับทัศนคติของความมีกตัญญู หัดหัวเราะไม่ใช่หัดหัวเราะพยายามหัวเราะเข้าไว้ ร้องเพลงเต้นรำอยู่อย่างแล้วก็อยู่อย่างมีความสุข และการ กับคนที่คุณรักและก็การงานที่คุณชอบนะครับ อันเนี้ยก็เล่ามาทั้งหมด ก็ก่อนจะหมดเรื่องนี้ผมลืมเล่าเรื่องนี้ไปครับ เล่าเรื่องว่า <coughs> การกตัญญูรู้คุณเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ของคนจีนนะประเทศจีนเนี่ยการกตัญญูรู้คุณ ตอนนี้มีเรื่องแชร์ในเน็ต มาอยู่เรื่องหนึ่ง เขาคงเกรงว่าผมไม่อ่านแล้วมั้ง ผมมีสมาชิกไลน์อยู่ 4-5 คน ไลน์เรื่องนี้มาหมดเลยครับ คืออย่างนี้ครับ มันเป็น เหตุการณ์ที่เกิดในประเทศจีนก็คงจะแถวแถว สัวเถาแล้วนะเพราะพูดภาษาแต้จิ๋ว <laughs> เขาก็บอกว่าบ้านหนึ่ง <coughs> อันนี้มีลูกคนเดียวนะแบบ คนจีน เขาก็เรียก <coughs> ย่า เรียกย่าก็ต้อง ภาษาจีนเขาเรียกอาม่าก็คือย่า ทีนี้อาม่าก็อายุมากก็เริ่มมีมือสั่น มือสั่น อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่ามือสั่นอันหนึ่งปาร์กินสันนี่เป็นเยอะนะครับคนที่สูงอายุโดยเฉพาะผู้หญิง ก็เวลารับประทานอาหารก็จะเริ่มหกเลอะเทอะ หรือ จับ ชามอาจจะสั่นแล้วตกแตกได้ คือเผอิญผมมี คนไข้เนี่ย ที่รู้จักกันนับถือกัน คือ คนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยจะไม่สามารถสั่งเอามือเนี่ยนะ เอาเข้าปากได้หรอก ดูถ้าหากดูแบบเมตตาจิต เราก็ต้องช่วยกัน แกจะตักข้าวมาตั้งนะครับ แล้วก็จะโน้ม ศีรษะไป โน้มปากไป รับประทานอาหารที่อยู่บนช้อนคือช้อนตักขึ้นมาแต่แกจะเล็งเอาช้อนเข้าปากไม่ได้ไง แต่แกสามารถเอาศีรษะแกเนี่ย เอาปากไปกัดอาหารที่ช้อนได้ แต่อย่างไรก็ตามวิธีทำอย่างนี้ก็จะหก สะใภ้ในบ้านนั้นก็ ไม่เอา บอกเห็นแล้วน่ารังเกียจทำให้กินข้าวไม่ลง เจ้าประคุณลูก <laughs> ก็ขัดภรรยาไม่ได้รักษาแม่ให้ มือหายสั่นก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ ก็แยกโต๊ะ ให้แม่ก็อาม่าของหลานเนี่ยไปรับประทานคนเดียว แยกออกไปต่างหาก ท่านก็ หลานก็เห็นอาม่าเขาเนี่ย หน้าตาไม่มีความสุขขึ้นทุกวัน เริ่มไม่พูดไม่จา วันหนึ่ง หลานก็ไปบอกอาม่าว่าไอ้เรื่องอย่างนี้ปล่อยให้ไม่ได้ละ หลานจะช่วย แต่อาม่าต้องอย่างนี้นะ เดี๋ยววันเนี้ยทำจานตรงเนี้ยตกแตกเลย อาม่าเขาก็ไม่รู้ว่าหลานจะทำอะไรเขาก็ทำตกแตกเป้งเลยนะครับ แม่ของหลานก็คือสะใภ้ กำลังอ้าปากจะว่า หลานก็ชิงว่าอาม่าเขาก่อน เขาว่างี้ครับ แก่แล้ว ยังไม่รู้จักรักษาชามพวกนี้ไว้อีก เสียหายมาก แม่ได้ยินเสียงลูกว่าอาม่าขนาดนั้นก็เลยถามลูกตัวเองว่า ทำไมโมโหอะไรกันนักหนา ลูกก็บอกว่า โมโหสิ เพราะชามอันเนี้ยชามที่อาม่ากินอยู่เนี่ย ลูกเล็งไว้ต้องดูแลไว้ เวลาแม่แก่ตัวไป แม่แก่ตัวไป แล้วแม่ไปแยกกินที่โต๊ะอื่นจะได้เอาชามนี้แหละให้แม่กิน นะครับ แม่ได้คิดนะครับ ว่าที่ตัวเองทำกับ แม่สามีอย่างเงี้ย วันหนึ่ง เด็ก ที่เห็นแม่ทำกับอาม่าเขาก็จะจำเป็นแบบอย่าง แล้วก็จะมาใช้กับแม่ตอนยามที่แม่แก่เฒ่า อย่างเงี้ยมันได้คิดในอินเทอร์เน็ตนี่แชร์กันว่อนไปหมดเลย ผมก็ว่า เรื่องนี้คล้ายๆกับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคล้ายๆกันเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องพ่อเฒ่า แก่ละก็ต้องคนจีนก็เรียกอากงก็คือปู่ วันหนึ่งลูกชาย ก็ไปนัดกับลูก เขาอะนะ ก็ไป ซื้อเข่งมันใหญ่มา เอาเข่งมาเลยนะครับ แล้วก็ พอตกกลางคืนก็ยกพ่อ ก็คืออากงของเด็กเนี่ย เอาใส่ไปในเข่ง แล้วก็หามมา ที่ริมน้ำ แล้วก็ พ่อก็พยายามจะเอาเข่งเนี่ยครับ โยนลงไปในน้ำก็คือกะให้พ่อตายในน้ำนั่นแหละ เจ้าลูกเขาก็ห้ามพ่อเขาไว้บอกว่าอย่าทำอย่างนั้น ช่วยกันยกอากงออกมา โยนแต่อากงลงไปในน้ำ พ่อก็ถามว่าแล้วเข่งเนี่ยเองจะเก็บไว้ทำไมวะ ลูกก็ตอบพ่อว่า เอาไว้ผมมีลูกแล้วก็จะเอาพ่อใส่เข่งนี่ไง แล้วก็ยกมาเหมือนกับพ่อสอนผมเนี่ย โอ้โห ไอ้พ่อได้คิดนะครับ ก็รีบเอาพ่อของตัวเองก็คืออากงของไอ้เจ้าหลานเนี่ยเอากลับบ้าน อะไรที่คุณทำให้เด็กดูเด็กมันจะจำได้นะครับ คุณเอาพ่อคุณใส่เข่งแล้วให้ลูกคุณช่วยหาว่าไปทิ้งน้ำวันหนึ่งคุณเป็นอากงมั่งคือเจ้าลูกคุณมันมีลูก มันก็จะเอาคุณใส่เข่งแล้วไปทิ้งน้ำมั่ง ลูกมันถึงบอกว่าเฮ้ยเข่งต้องเก็บไว้ เก็บไว้ใส่พ่อไง เหมือนกัน กรณีเดียวกันกับ เจ้าหลานที่บอกที่ดุอาม่าที่ทำชามตกแตก ว่าทำตกแตกไม่ได้นะ เพราะชามเนี้ย เดี๋ยวจะไว้ให้แม่ซึ่งเป็นสะใภ้ วันที่แก่เฒ่ามือสั่น ไปกินข้างนอกจะได้ใช้ชามนี้กิน สะใภ้จึงได้นึกไง ว่าทำอะไรอย่างเงี้ยลูกมันทำคืนได้ เรื่องราวอย่างนี้มันเกิดในแผ่นดินใหญ่ ที่เขาเน้นเรื่องกตัญญูรู้คุณ แล้วการสอนไม่ต้องใช้เป็นหนังสือ ใช้เป็นเรื่องเป็นราว อะไรที่คุณทำ กับผู้หลักผู้ใหญ่ เดี๋ยวลูกมันก็ทำกับคุณ อย่างเงี้ยครับ เป็นเรื่องที่เล่ากันมาที่ผม พอเห็นถูกเรื่องชามบินของอาม่า กับเข่งของพ่อของอากง มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ เห็นไหมเรื่องอย่างนี้เกิดในประเทศจีน แต่มีเรื่องอีกเรื่อง เรื่องนี้เกิดที่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นมันมี ช่วงหนึ่งที่อาหารการกินไม่มีเลย แล้วอากาศหนาว หิมะตกมาก ของที่เก็บกินในบ้านเนี่ย ถ้าเฉลี่ยคนทั้งบ้านเนี่ยมันจะไม่พอ จะต้องมีคนเสียสละอยู่คน ส่วนเฉลี่ย จะน้อยลงหนึ่งคน จะทำให้คนทั้งบ้านกินอยู่จนหมดฤดูหนาวอัน ฤดูหนาวที่แย่มากๆว่างั้นเถอะ ท่านรู้ไหมว่าประเพณีนี้คืออะไร ประเพณีนี้คือผู้สูงอายุที่สุดในบ้าน จะเดินออกจากบ้านฝ่าภูเขาขึ้นภูเขา แล้วก็ไปจากไป เพื่อให้อาหารที่เก็บสำรองในบ้าน สามารถแบ่งกันกินได้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่ากันใน ของญี่ปุ่นเป็นวัฒนธรรมอีกอันหนึ่งซึ่ง จะต้องมีผู้เสียสละเพื่อรักษาคนส่วนใหญ่ ไอ้วิธีอย่างเนี้ย ในญี่ปุ่นมี นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องอันเดียวกัน กับเอสกิโมก็มี ชาวเอสกิโมก็อย่างนี้เหมือนกันเลยครับ พออายุสัก 40 เอสกิโมอายุเฉลี่ยประมาณ 40 แค่นั้นนะ พออากาศหนาวจัดๆของรับประทานไม่มีละ ผู้เฒ่าเนี่ยก็จะเดินฝ่าหิมะออกไป แล้วไปแล้วก็จะไม่กลับมาอีก นะ เรื่องราวพวกนี้ครับเป็นเรื่องราวที่อยากจะ